สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของนอมนะคะ วันนี้เป็นวัน เอ่อ วันจันทร์นะคะ เช้าวันทำงานของหลายๆคนนะคะเพื่อนๆ นี่ใครที่ทำงานก็ขอให้มีความสุขนะคะ ส่วนคนที่อยู่บ้านปลูกดอกไม้ก็ขอให้มีความสุขเหมือนกันนะคะ วันนี้วันหยุดนอมหนึ่งวันนะคะ พอดีมีธุระนะคะ ก็เลยไม่ได้ตัดดอกไม้ส่งนะคะ วันนี้ แต่ว่าแวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ส่งความสุขด้วยดอกไม้สวยๆ เหมือนทิวลิปแบบนี้เลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อนๆ คุณนายตื่นสายที่กำลังจะผลิบานนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงเช้านะคะกำลังจะบานแล้วนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมก่อนว่าเขาจะค่อยๆบานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามแสงแดดนะคะ พอแดดเริ่มส่องปุ๊บเขาก็จะเริ่มบานนะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆหน่อยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยบานบานสะพรั่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าความสวยงามก็มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วก็คือน้องผึ้งนะคะ นี่ไง น้องผึ้งมาเยือนแล้วนะคะ เพื่อนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เขาชอบมาหาเกสรดอกไม้นะคะ นี่ สวยๆแบบนี้นะคะกำลังเริ่มจะบานแล้วนะคะ ใครที่สนใจที่จะปลูกดอกไม้สร้างสุขหน้าบ้านนะคะ ทักทายแอดไลน์น้องเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สอง แปด จะโทรหรือจะไลน์ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอส่งความสุขเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีความสุขกับการปลูกดอกไม้ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ